ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs เล่นไปเรื่อยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า UEBS นะครับผมหรือว่า Ultimate Epic Battle Simulator ภาคที่ สอง นั่นเองนะครับเกมนี้ก็เพิ่งออกมาช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับช่วงปลายเดือนนะก็ลองเล่นๆดูแล้วก็เอ้ยมันก็สนุกขำๆดีนะเราเอากองทัพสองฝั่งเนี่ยมาสู้กันอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ เราก็มาทำพวกเกี่ยวกับ story ในการสู้รบของสงครามแต่ละครั้งได้ด้วยนะครับซึ่งก็ตอนนี้มีขายบน Steam นะครับลดราคาอยู่ด้วยนะก็แนะนำเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นอะไรสนุกๆอันนี้ก็พอจะเอามาเล่นได้ได้เพลินๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องของสงครามในวันนี้กันเลยนะครับนี่ครับก็คือว่าตอนนี้มวลมนุษยชาตินะครับได้ต่อสู้กับ โรคไวรัสระบาดนะครับผีซอมบี้นั่นเองนะซึ่งไวรัสเนี่ยก็ตอนนี้แพร่เข้าสู่ประชากรทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็คืออันนี้เป็นแหล่งพักพิงสุดท้ายของเหล่ามวลมนุษยชาตินะครับซึ่งจะมีกองกำลังอของทหารเนี่ยนะครับเตรียมที่จะต่อสู้กับซอมบี้ในศึกสุดท้ายครั้งนี้นะครับผมนี่คือกองกำลังสุดท้ายของมวลมวลมนุษยชาตินะฮะก็จะมีทั้งทหารปืนกลนะนี่ฮะผมทหารปืนกลนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีรถถังเชอร์แมนอีกด้วยนะโอ้โหนี่พร้อมในการตั้งรับในทุกการต่อสู้เลยนะครับนี่ครับส่วนนี่คืออ่ะสิ่งที่เราต้องการปกป้องกันนะครับผมนั่นก็คือ นี่ฮะ นี่คือห่านนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็อันนี้เป็นแหล่งอาหารสุดท้ายนะไม่มีการแบบปลอดพวก จี เอ็ม โอ ต่างๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าห่านตัวนี้ตายไปก็คือความหวังในเรื่องเกี่ยวกับการด้านอาหารนะครับผมแล้วก็ เกี่ยวกับ อาหารการกินของมวลมนุษยชาติก็จะจบลงตรงนี้นั่นเองนะครับอีกฝั่งนึงนะครับตอนนี้ฝั่งของซอมบี้เองนะครับผมก็คือโหเราผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะลุกหนักเพื่อที่จะจัดการกับมวลมนุษยชาติแล้วก็ จับเจ้าห่านตัวนี้กินมาที่เรียบร้อยแล้วมาดูที่กองทัพของซอมบี้กันนะครับพร้อมกันมากทีเดียวนะโหมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะโอ้ไม่การ์ดจอของฉันนะทำงานหนักมากเลยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโหสามารถที่จะเอา unit เนี่ยมาวางกันเป็นล้านล้านตัวได้เลยนะครับอ่าเนี่ยนี่ครับผมคือกองทัพซอมบี้ของเรานะโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งจริงมากันแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับเอาละครับผมตอนนี้ทางฝั่งซอมบี้ก็จะเริ่มบุกโจมตีแล้วนะครับวิ่งกันไปดังโอ้โหอย่างบ้าคลั่งเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะมวลมนุษยชาติพร้อมที่จะต่อสู้หรือเปล่านะครับ นี่ครับกองทัพซอมบี้วิ่งกันมาแบบโอ้โห ไม่ต้องโอ้โห ทางฝั่งของมนุษยชาตินี่ตอนแรกเห็นเป็นแบบพุ่มๆอย่างนั้นนึกว่าต้นไม้ไม่ใช่นะฮะ ดูความแตกต่างระหว่างกองอ่าระหว่างจำนวนของกองทัพนะครับผม จะสู้ไหวไหมเนี่ย กองกำลังทหารนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นายอย่าเพิ่งหมดหวังไป เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งหมดหวัง พวกเรามีอาวุธปืนรุ่นล่าสุดเนี่ยฮะ shotgun ทีเดียวนะครับผม นี่ฮะ มีนิ้วทะลุออกมาด้วยนะครับ อ้าว ทำไมไม่หันหน้าไปละซอมบี้อยู่ฝั่งนู้นนะ พวกนายไม่กลัวกันบ้างเหรอ นี่ครับผม แต่ว่าทางฝั่งมนุษย์ของเราก็ยังยืนอยู่ชิวๆนะฮะ ยังไม่มีการแตกตื่นหรือว่ามีการตกใจแต่อย่างใดนะ รถถังเชอร์แมนก็พร้อมแล้วนะ โอ้ ซอมบี้แค่ล้านกว่าตัวชิวๆ มันชิวที่ไหนเล่า โอ้โห มาเยอะขนาดนี้ ที่เห็นไกลๆเริ่มจะประชิดเข้ามาใกล้แล้วนะครับผม สำหรับทางฝั่งของซอมบี้นะฮะ นี่ครับผม เริ่มมาแล้วนะฮะ ทางฝั่งของมนุษย์เริ่มทำการโจมตี ค่อยๆยิงนะครับ เอ้ย มันจะ มันจะพอได้ยังไงเนี่ย ทำไมไม่ยิงกันล่ะ เอาละฮะ เริ่มยิงแล้วนะครับ ทางฝั่งของมนุษยชาตินะฮะ เริ่มทำการโจมตีเหล่าซอมบี้ด้วยการยิงกระสุนแล้วนะครับ ปกปักปกปักไหวไหมฮะ โอ้โห ซอมบี้นี่ร่วงเป็น โอ้โห ร่วงระเนระนาดนะครับ จำนวนของซอมบี้ที่ลดลง นี่ฮะ โอ้โห กอง หืม เขาเรียกว่าหากระสุนนะอย่างนี้นะ เอาละฮะ โอ้โห ทางฝั่งของมนุษยชาตินี่เริ่มเอาจริงแล้วนะครับ ช่วยกันยิงทั้งปืนกลปืน shotgun เลยนะครับผม นี่ฮะ อ๋อ มันมีบุกมาฝั่งนี้ด้วยนะ ไม่ได้มีฝั่งเดียวนะ ซอมบี้ที่ฝั่งนี้ก็ โอ้โห ทางนี้มันซอมบี้ที่มีสติปัญญาหรือไงเนี่ย มีการตี โอ้โห ตีขนาบฆ่าเข้ามานะครับ โอ้ แต่ว่ากองกำลังมนุษย์นี่ดูเหมือนว่ากำลังถูกโจมตีเข้าไปอย่างหนักเลยนะครับ จำนวนของทหารได้ค่อยลดลงเรื่อยๆ จาก สองพัน นาย ตอนตอนนี้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เจ็ดสิบ นายแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ว่าซอมบี้นี่บุกเข้ามาจนกระทั่งแบบอุ่นหนาฝาคั่งเหลือเกินนะครับ ราวกับ โห เป็นคลื่นทะเลยักษ์นะ คลื่นสึนามิเลยนะครับ โอ้โห เมื่อตะกี้เหมือนรถถังยิงมาหรือเปล่านะครับ ทำให้ซอมบี้กระเด็นกิ้งไป ห <laughs> ลายตัวเหมือนกัน แต่แบบนี้ดูท่าจะไม่ไหวนะที่ โอ้โห ฝั่งมนุษยชาติจะต้องสู้กับกองกำลังซอมบี้ที่เยอะขนาดนี้นะ โอ้โห มีกำลังอยู่มากขนาดไหนเนี่ย <laughs> โอ้ ถึงนู่นเลย แบบนี้มันจะไปไหวได้ยังไงเล่า โอ้โห แบบนี้ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับผม สำหรับ โอ้โห ทางฝั่งของมวลมนุษย์นะ ที่ต้อง ยิงกันแบบนี้นะ หรือว่าพวกเขาเลือกที่ที่จะสู้ตายถวายชีวิตเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย โอ้โห สงสัยว่านี่ครับ แต่ทางฝั่งของมวลมนุษย์นะฮะ ก็มีการส่งสัญญาณมาว่า อ๋อ แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องมีการส่งลูกระเบิดนิวเคลียร์มาจากฟากฟ้า ตูม โอ้โห นี่ครับผม มีการส่งนิวเคลียร์มาช่วยยิงนะฮะ นี่ครับ นิวเคลียร์ เริ่มมีการระเบิดใน โอ้โห ในบริเวณต่างๆนะฮะ โอ้โห ซอมบี้นี่หายไปจำนวนมากทีเดียวนะครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ทางฝั่งมนุษย์นะครับ ตอนนี้เหลือกองทัพปืนกลอยู่ไม่กี่อันแล้วตอนนี้ละ โอ้โห ทางฝั่งรถถังก็พยายามยิงอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีลูกระเบิดนิวเคลียร์ missile เนี่ยนะฮะ คอยสนับสนุนอยู่เรื่อยๆ นี่ฮะ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แต่ว่า ตอนนี้นะฮะ โอ้โห ทั้งรถถังทั้งอะไร พังไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห จาก ระเบิดนิวเคลียร์ที่ลงมานะฮะ อะไรกันครับเนี่ย หรือว่าในครั้งนี้มวลมนุษยชาติจะหมดหวังไปแล้วกันแน่นะครับ แต่ว่าแย่แล้วฮะ ตอนนี้ซอมบี้ได้วิ่งเข้าไปข้างในโซนที่แหล่งอาหารสุดท้ายของมวลมนุษยชาติคงอยู่เหลืออยู่ นั่นก็คือพี่เป็ดนั่นเอง ไม่พี่เป็ดหายไปไหนแล้ว ซอมบี้มันวิ่งมานู่นแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งมาแล้วนะฮะ เหล่าซอมบี้วิ่งมาแล้ว วิ่งมาเพื่อจะกินเป็ดแล้วงั้นเหรอ พี่เป็ด แย่แล้ว พี่เป็ดอยู่ไหน ตอนนี้ไม่รู้พี่เป็ดไปไหนแล้วนะฮะ ซอมบี้ตัวนี้กำลังจะวิ่งไปสู่แหล่งอาหารสุดท้ายของมวลมนุษยชาติแล้ว ว่าแต่พี่เป็ดไปไหนเนี่ย โหนี่วิ่งตามซอมบี้มานะฮะ ซอมบี้จ๋า พี่เป็ดไปไหน พวกนายวิ่งไปไหนกันเนี่ย วิ่งตามหาพี่เป็ดกันเหรอ แต่มีซอมบี้หลายตัวกำลังวิ่งไปนะฮะ เฮ้ยเป็ดมันอยู่ไหนเนี่ย เป็ดอยู่นี่ เอ้ยแต่ว่า โอ้โหพี่เป็ดฮะ อะไรกันครับเนี่ย พี่เป็ด อะไรกันครับ พี่เป็ดนี่ โอ้โห กลายเป็นว่า พี่เป็ดออกมาช่วยสู้นะฮะ แถมสามารถพ่นไฟได้อีกต่างหากนะครับ พี่เป็ด ไม่นะ โอ้พี่เป็ดนี่ไล่เก็บซอมบี้ไปทีละเรื่อยๆเลยนะฮะ ณ ตอนนี้นะ โอ้โห ไม่ว่าซอมบี้จะมาสักกี่ตัว โอ้พี่เป็ดของเราก็ โอ้โห จัดการหมดเลยฮะ นี่คือแหล่งอาหารสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ แต่กลับเป็นผู้กู้โลกเอาไว้อย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โห ไม่ว่าเลือดจะ โอ้โห เต็มตัวสักเท่าไหร่นะ พี่เป็ดของเราก็ลุยอย่างโหดเหี้ยมทีเดียว โอ้โห อะไรครับเนี่ย ซอมบี้นี่ยังสู้พี่เป็ดไม่ได้เลย <laughs> ไม่นะ นี่มันเลือดมันเจิงนองเต็มไปหมด โอ้โห สิบแปดบวก สิบแปดบวกนะฮะ โอ้โห <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวเรามาดูที่มุมด้านบนนะพี่เป็ดของเรานะ โอ้โห พี่เป็ด โอ้ ซอมบี้ที่บุกตะลุยเข้ามานี่ โดนพี่เป็ดค่อยๆ โอ้โห cooldown พี่เป็ด cooldown บ้าง นี่ไม่มี โอ้โห ใช้ skill ไม่ไม่มี cooldown เลยนะ <laughs> พี่เป็ดไม่ต้องใช้ mana ด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้กองกำลังซอมบี้นี่บุกเข้ามาจะจัดการกับพี่เป็ด แต่ว่า แต่ว่าพี่เป็ดของเราสู้ยังไม่ลดละนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้โห มีซอมบี้สไลด์ไปหนึ่งตัวด้วย โอ้โห โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้ ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้โห พี่เป็ดอยู่ใน อยู่บนทะเลเลือด โอ้ไม่ โอ้ตอนนี้นี่จำนวนของซอมบี้นี่ลดลงอย่าง โอ้โห เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ โอ้โห แต่ว่าในขณะเดียวกันของกองกำลังของมวลมนุษยชาตินะครับ Headquarter ก็ส่งระเบิดนิวเคลียร์มาอยู่นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ช่วยทางฝั่งพี่เป็ดในการต่อสู้นะครับ ตอนนี้นี่ โอ้โห ตรงจุดที่พี่เป็ดอยู่นี่ถือว่าเป็นทะเลเลือดเดือดเลยนะฮะ ไหนฮะ เราจะเห็นนี่ฮะ เป็ดพ่นไฟอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห เป็ดพ่นไฟนะฮะ ต้องบอกเลย not sponsor by ซองเป็ดพะโล้นะนี้นะครับ โอ้โห นี่ฮะ เรามีการ โอ้โห น้ำท่วมนะครับผม เป็นคลื่นสึนามิยักษ์นะครับ พี่เป็ดของเราไหวไหมเนี่ย โอ้โห นี่ครับ อากาศแปรปรวนนะฮะ ภายใต้ทะเลแห่งนี้นะ โอ้โห ก็กลายเป็น เอ่อ ซากของเหล่าซอมบี้ แล้วก็เหล่าทหารหารนะครับ โอ้โห แย่แล้วฮะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า เป็นคลื่นยักษ์นะครับ กลายเป็นทะเลไปแล้ว ส่วนกองทัพซอมบี้ทำไงครับเนี่ย กองทัพซอมบี้ก็ยังไม่ลดละนะครับ มายืนรอนะ โอ้โห ตอนนี้กลายเป็น โอ้โห แอ่งน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทางฝั่งของซอมบี้ต้องรอให้ โอ้โห น้ำหมดไปอย่างเดียวนะครับ โห แล้วพี่เป็ดของเรานี่เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย อยากจะรู้จริงๆนะ ชะตากรรมของพี่เป็ดตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะให้พี่เป็ดของเรานะครับ โอ้โห อยู่ใต้น้ำนะ ว่ายน้ำอยู่แน่ๆเลยนะฮะ เราจะให้พี่เป็ดของเราขึ้นมาบนบกนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาได้ไหมนะ โอ้โห เนี่ยฮะ มีการแบบหลังจากที่อะไรนะ อ่า เกิดสึนามิขึ้นนะครับผม ท่ามกลาง โอ้โห ความวุ่นวายนะ ก็กลายเป็นว่านี่ครับ พวกแบบอะไรนะ พวกแบบจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ก็กลายเป็นน้ำตกเป็นอะไรไปด้วยนะครับ ซึ่งแบบว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะ สำหรับ อ่า นี่ครับ ยู อ่า สำหรับเกม Ultimate Epic Battle Simulator ภาคสองนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเหล่าซอมบี้เดินออกไปจะจัดการกับพี่เป็ดอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ว่าดูเหมือนว่านี่ครับ ถ้าเราดูตามฝั่งที่ซอมบี้วิ่งอยู่นะครับ แปลว่าพี่เป็ดยังต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนะ พี่เป็ดเป็นไงบ้างพี่เป็ด พี่เป็ด นี่ครับ โอ้โห เหล่าซอมบี้ยังคงไป โอ้โห ยังคงไปอหาพี่เป็ดอยู่นะ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมขออนุญาตนะฮะ ปึ๊บ ขอดูหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เป็ดนะ นี่ไงพี่เป็ดยังอยู่ <laughs> พี่เป็ด พี่เป็ด พี่เป็ดยังคงอยู่นะฮะ โอ้โห นี่อยู่ท่ามกลางวงซอมบี้เลยนะฮะ แต่ว่า โอ้โห นี่ฮะ เอาอีกแล้วฮะ พี่เป็ดพ่นไฟของเรา ยังคงสู้กับซอมบี้อย่างไม่ลดละนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย นี่ฮะ พี่เป็ดนะครับ ยังอยู่นะ โอ้โห เหล่าซอมบี้จำนวนค่อยๆลดลงทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับ หลังจากที่เจอพี่เป็ดของเรานะ นี่เราสามารถที่จะ ใช้พลังของของเทพเจ้านะครับ นี่ครับทำการล้างเลือดซะหน่อยก็ได้นะโอ้โหเลือดมันเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โหนี่ฮะ นี่เราสามารถนี่เอาน้ำมาชำระล้างได้นะครับ โอ้โหพี่เป็ด ทำยังไงเนี่ยพี่เป็ดถึงได้โหดขนาดนี้นะโอ้ แบบนี้เหล่าซอมบี้ก็จริงๆไม่ต้องเอาทหารไปสู้ก็ได้นะเอาพี่เป็ดมาสู้ก็ได้นะครับ โอ้โห และแน่นอนนะฮะทางฝั่งของมวลมนุษยชาตินะก็ยังมีระเบิดนิวเคลียร์อยู่นะฮะ โอ้โหนี่ฮะระเบิดเป็นจุน โอ้ โอ้โหเหล่าซอมบี้นี่หายไปจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ปิวว่อน จะติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้โหตุ้ม โอ้โห นี่กองทัพซอมบี้นี่ คิดว่าจะจัดการกับพี่เป็ดได้หรือไม่นะฮะดูแล้วไม่น่าจะมีหวังสักเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ ทางฝั่งนู้นก็ยังมีกองทัพซอมบี้ยังคงรออยู่ด้วยนะครับโหนี่เดินข้ามเมืองมาเลยนะ เนี่ยเดินเข้าประตูเดินข้ามเมืองมันมีระบบแบบอะไรนะ โอ้โห auto navigation เอ๊ะพี่เป็ดอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้พี่เป็ดยังคงสู้อยู่นะฮะ โอ้ยจิกแหลก โอ้ย โอ้ตุ้มตามตุ้มตาม โอ้โห การ์ดจอจะพังเพราะเกมนี้ไหมเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ เรียกได้ว่าซอมบี้ก็ ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับจากกองกำลังของมวลมนุษยชาตินั่นเองนะฮะโอ้โห แต่ซอมบี้ยังเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็นี่แหละฮะอ๋อ UEBS นะครับผมหรือว่า Ultimate Epic Battle Simulator นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่แบบว่านี่ฮะเราสามารถเอากองทัพสองฝั่งมาสู้กันได้นะแล้วเจ้าตัวเป็ดนั่นน่ะคือจริงๆแล้วผมทำอ่าตัวผมทำเป็น custom character ไว้นะครับก็พี่เป็ดเองก็จะมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปเห็นไหมฮะแล้วก็นี่แบบว่าแบบพวกแบบอะไรนะพวกชัยภูมิต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามพวกแบบอ่าน้ำ อ่าอะไรที่เราเสกออกมาได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการต่อสู้ในครั้งแรกของ UEBS สอง นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะแอบเอามาทำเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห พี่เป็ดแข็งแกร่งจริงๆ บ๊ายบาย